อ่ะ พร้อมแล้วโค้ชพลังจิต Spiritual jumping กระบวนการก้าวกระโดดสู่ชีวิตใหม่จันสถิตธรรมเพ็ญสุข ครูทางจิตวิญญาณยุคใหม่ ผมไม่ใช่ life coach แม้ว่าผมพัฒนามาจาก life coach ก็จริง แต่ผมมาเป็น channeling coach คือสามารถเชื่อมมิติเข้าไปในวงจรจิตหรือว่าอ่านจิตของผู้อื่นได้ ผมมาสามารถวิเคราะห์ชีวิตของแต่ละคนได้โดยไม่ต้องไปดูประวัติความเป็นมาของบุคคลเหล่านั้น ซึ่งนักโค้ชในลักษณะเดียวกันกับผมอ่ะมันมีน้อยมากนะ ในโลกนี้ไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ผมไม่ได้คิดว่าผมเก่งหรือวิเศษกว่าใครนะ ผมเพียงรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่มีค่าที่จักรวาลมอบให้ผมเพื่อให้ผมนำความรู้เหล่านี้มาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ มาแบ่งปันให้กับผู้ที่ทุกข์ยากเดือดร้อน ผมซาบซึ้งและศิโรราบต่อความรักของจักรวาลที่ได้เมตตาให้ผมได้รับรู้คลื่นสมองหรือเรื่องราวของผู้อื่น โดยที่ไม่ต้องไต่ถามถึงวิถีชีวิตของคนเหล่านั้นสามารถเข้าไปแก้ปัญหาโดยตัดขั้นตอนเอาให้ไม่ต้องไปใช้เวลามาก จะสามารถแก้ไขได้ตรงจุด นัก life coaching บางคนอาจต้องใช้ขั้นตอน Story Coaching หรือก็ย้อนภูมิหลังหลายๆครั้ง เพราะบางคนน่ะฟังเรื่องราวของผู้มารับการบำบัดตั้งแต่ต้นจนจบแล้วยังหาจุดประสงค์หรือจุดที่ต้องแก้ไขไม่เจอเลย ในความเป็นจริงแล้ว Life Coaching Life Coach ทุกคนต้องการทำช่วยการช่วยเหลือแบบ Story Coach ด้วยการย้อนอดีตถึง สามสี่ ครั้ง ไม่ใช่จบเพียงแค่ครั้งเดียวนะ ยิ่งบางคนมีปมปัญหาซับซ้อนก็ฟังแก้หลายๆหนหลายๆครั้ง บางคนแก้เป็นสิบสิบครั้ง เนื่องจากการแก้ไขแต่ละครั้งมันก็หมดไปประเด็นหนึ่ง พอแก้ไขครั้งก็หมดไปอีกปมหนึ่ง ฉะนั้น Life Coach ที่แก้ปมชีวิตด้วย Story Coach จึงใช้เวลานาน ไม่ใช่แก้ไขครั้งเดียวแล้วจบทุกปมปัญหานะ แต่เมื่อใช้กระบวนการของ Channeling Coaching หรือเชื่อมจิต เชื่อมคลื่นจิตที่ผมใช้อยู่วิธีนี้ มันก็เปรียบเสมือนกับการตัดตอนเนื้อร้ายแล้วก็ผ่าแผลที่เขาป่วยจริงๆออกไปทำให้แก้ไขได้อย่างรวดเร็ว คำว่ารักษาร่างกายตัวเองหมายความว่าอะไร เมื่อประสบการณ์ของผู้ที่มารับการโค้ชมีมากขึ้น เขาก็จะเข้าใจชีวิตมากขึ้น ปมที่ติดค้างในชีวิตแต่ละภพชาติแต่ละช่วงเวลามันก็หลุดไป เขาก็จะเข้าใจแล้วก็เปิดใจได้เอง จึงไม่จำเป็นที่นักโค้ชอย่างผมจะต้องเจาะลึกทั้งหมดในชีวิตของพวกเขายกเว้นว่าผู้ที่เข้ามารับการโค้ชขอร้องมา เพราะว่าต้องการจะคลายปมปัญหาทั้งหมดสำหรับขั้นตอนที่สอง ซึ่งเป็นการเชื่อมจิต เชื่อมคลื่นจิต หรือ Channeling Coach อันนี้ผมจะใช้สอนผู้ที่มาเรียนหลักสูตรนักโค้ชระดับสูงกับผม อ่ะต่อไปอีกสร้างเกราะป้องกัน cocoon coaching หลังจากที่ค้นหาช่องทางการโค้ชให้กับผู้ที่มารับการบำบัดแล้วมันก็มาถึงขั้นตอนที่สาม cocoon coaching คือสร้างเกราะ ป้องกันตัวเอง การใช้วิธี Channeling Coaching เป็นเสมือนช่องสัญชาสัญญาณการเชื่อมข้อมูลระหว่างนักโค้ชพลังจิตกับผู้ที่มารับการบำบัด แต่ข้อมูลบางอย่างมันถูกปกปิดไว้หลายครั้งอะเขาก็จะต้องเข้าไปผมต้องเข้าไปสู่การโค้ชที่ลึกซึ้งขึ้นกว่านั้นอีกอีกทั้งทางออกของชีวิตแต่ละบุคคลมันก็ไม่เหมือนกัน นักโค้ชมันก็ต้องเข้าไปเลือกว่าควรจะใช้วิธีการแบบไหนกับบุคคลใดในลักษณะใดวิธีที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่งก็ช่วยแก้ปัญหาได้ดีก็คือ cocoon coaching ก็คือ cocoon ไปตามคำศัพท์เหมือนอยู่ในรังเพื่อฟักตัว ซึ่งหมายความว่าคือการปกป้องหรือการสร้างเกราะคุ้มกัน มนุษย์เราอะมักมักทุกคนน่ะต้องเป็นต้องการเป็นคนดีและมีคุณค่า ซึ่งธรรมชาติของมนุษย์มันก็ออกมาจากแสงสว่างบริสุทธิ์มีจิตต้นกำเนิดที่ดีงาม ในขั้นตอนนี้เป็นการสั่งจิตให้รู้สึกว่าตนเองอ่ะมีคุณค่ามีจิตใจที่ดีงาม เป็นการสร้างความเชื่อหรือ สร้างเกราะกำบังตัวเอง การทำ cocoon เป็นการกำหนดแสงสว่างหรือสร้างความรู้สึกว่าเราได้รับการปกป้องคุ้มครองจากตัวเราเองจากความดีของเราจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจากความเชื่อด้านบวกทำเช่นนี้การทำเช่นนี้ทำให้ผู้มารับการโค้ชหลายท่านได้รับการปลดปล่อยจากสิ่งที่ผ่านที่ผิดพลาดแล้วก้าวไปข้างหน้าได้ จากวิธีการนี้ผมได้บอกกับหลาย ๆ ท่านแล้วว่าที่จริงแล้วคุณน่ะเป็นคนดี คุณเป็นคนดีคุณไม่ได้เลวร้าย ไม่ได้เป็นคนที่แย่อย่างที่คุณคิด เพียงแต่คุณไม่เข้าใจตัวเองเท่านั้นเอง เพราะมนุษย์ทุกคนมีธาตุแท้ที่ดีงามอยู่ในดวงวิญญาณทั้งสิ้น ฉะนั้นการทำ cocoon coaching จึงทำให้แต่ละคนได้รับการปกป้องคุ้มครองตนเองได้พ้นจากความรู้สึกผิด พ้นจากความรู้สึกตัวเองน้อยเนื้อต่ำใจด้อยค่ารู้สึกกลัว สิ่งเหล่านี้ ใช้ cocoon coaching ให้มองเห็นสิ่งดีงามในตนเอง จากการย้อนกลับไปใช้วิธีการ Story Coaching เพื่อเข้าสู่ปูมหลังแล้วถึงเล่าเหตุการณ์ต่างๆ ในช่วงชีวิตที่ได้เคยทำแล้วตอกย้ำว่าคุณเป็นคนดี อันนี้มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ผมเคยเคยได้ดูเมื่อเนิ่นนานมาแล้วเป็นเรื่องของตัวเอกที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นคนกล้าหาญในวัยเด็กของตัวเอง เรื่องนี้ถูกรังแกโดนเพื่อนต่อยชกเขาก็ไม่โต้ตอบ การกระทำของเขาทำให้ถูกประณามเหยียดหยามเป็นคนขี้กลัวไอ้ขี้กลัวที่คนที่ไม่เข้าใจคิดว่าเขาเป็นคนขี้แพ้ แต่เมื่อดูเบื้องหลังแล้วเนี่ย ความรู้สึกของเด็กวัยเจ็ดขวบคนนั้นจะพบว่าเขาไม่ได้มีความรู้สึกกลัวเลย เขาไม่ชกตอบเพราะเขาไม่อยากทำร้ายเพื่อน เขาไม่ชอบความรุนแรง เขาไม่ได้กลัว แต่ไม่เห็นด้วยกับความรุนแรง นี่คือวิธีกลับเข้าไปสู่โคคูนของตัวเอกในเรื่องนี้นั่นเอง